iPhone นี่มันแจ่มนะครับ เวลาอยากส่ง iMessage แล้วเพิ่มลูกเล่นเนี่ย มันทำง่ายมากครับ ไปดูกันครับ
เปิด iMessage พิมพ์ข้อความ จากนั้นกดค้างที่ลูกศรขวามือนะครับ จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกใช้กับข้อความเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมาย อย่างเช่นอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้นิ้วถูข้อความจะปรากฏออกมาครับ และยังมีเอฟเฟกต์ทำให้ข้อความเด้งออกมาหรือออกมาแบบนุ่มนวลด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เลื่อนไปที่ด้านบนสุดขวามือ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้นะครับ ด้วยการปัดหน้าจอไปทางซ้าย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ เกิดขึ้นมามากมาย แบบลูกโป่งก็มีนะครับ สร้างความตื่นเต้น หรือจะเป็นการโปรยกระดาษก็มา แม้แต่หัวใจหวานแหววส่งข้อความให้คนรัก อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์ข้อความแบบแสงสีเสียงตระการตาก็มา จะเป็นข้อความและมีเอฟเฟกต์เป็นพลุและดอกไม้ไฟก็มีเช่นเดียวกันครับ
เป็นการส่งข้อความที่สนุกสนานมากเลยนะครับ ทาง iPhone ของคุณครับ